สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับภารกิจในการสำรวจพื้นที่ในยังสถานที่ต่างๆที่มีเรื่องเล่ามีประวัติมีตำนานที่น่าสนใจ วันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ในยังวัดเขาถ้ำกุญชรในยังตำบลห้วยไผ่อำเภอเมืองราชบุรีจังหวัดราชบุรีนะครับผมเส้นทางบริเวณตรงนี้นะเป็นหนึ่งในถ้ำเล็กๆที่ต้องบอกว่ามีบรรยากาศของความเงียบสงบ แล้วก็มีความ ปลีกวิเวกนะเป็นวัดที่ ถือว่าเป็นวัดใหญ่นะมีโบสถ์มี อุโบสถแล้วก็มี ความเป็น สถานที่ปฏิบัติธรรมที่ดีที่หนึ่งเลย เมื่อวันนี้ได้เดินทางมาก็ได้มาเห็นพื้นที่ถ้ำที่อยู่บริเวณตรงนี้นะก็เป็นเส้นทางถ้ำที่ ไม่ต้องลำบากนะไม่ต้องขึ้นเขาไม่ต้องแบบเหนื่อยเป็นถ้ำเล็กๆที่สามารถมาสำรวจได้โดยที่ ต้องบอกว่าในพื้นที่นี้ก็คือ เงียบสงบแล้วก็น่ามาปฏิบัติธรรมมากผมเข้าไปสำรวจแล้วนะวันนี้เป็นการมาตามรอยในส่วนของพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นั่นคือองค์หลวงพ่อดำนะเป็นพระพุทธรูปที่ ประดิษฐานอยู่ในถ้ำ วันนี้มีโอกาสได้มากราบไหว้แล้วก็ได้พาเพื่อนๆมาเที่ยวชมเที่ยวสำรวจนะ อันนี้ก็คือให้ดูบรรยากาศรอบๆนะเพราะว่าเส้นทางตรงนี้เป็นถ้ำเล็กๆที่ ไม่ได้ลึกลับซับซ้อนมากแต่เน้นมาในส่วนของการ มาสักการะมาตามรอยเส้นทาง ศรัทธา บริเวณหน้าปากถ้ำนะจะมีในส่วนของ นี่นะเป็นรูปปั้นช้างขนาดใหญ่เลยทีเดียว มีชื่อว่าโพธิสัตว์กุญชร นาลาคีรีตรงนี้ถ้าอ่านชื่อผิดยังไงต้องขออภัยนะครับแต่ว่า มีการสร้าง เส้นทางตรงนี้ไว้นะ แล้วก็บริเวณรอบๆนะก็มี หลายจุดเลยที่ ผมมองว่ามันเป็นธรรมชาติดีอะ อย่างบริเวณตรงนี้ก็เดี๋ยวพามาดูรอบๆก่อนนะ ข้างๆนี้เป็นกุฏิพระนะ ส่วนในนี้เป็นบันไดขึ้นไปไหนเนาะ อ๋อโอเค มันเป็นลักษณะของ เป็นโพรงถ้ำนะแต่ว่า ติดกับด้านหลังนี่มันมีความเป็น ธรรมชาติที่ เนี่ยนะ เป็นธรรมชาติเดิมๆของเขาเลยเป็นต้นไม้มีรากไม้แล้วก็เป็นลักษณะของเขาหินปูนที่มันเนี่ยมีรูปร่างที่มัน ทับซ้อนกันอยู่นะ ซึ่งบริเวณตรงนี้มันก็จะทะลุไปด้านในตัวถ้ำนะซึ่งเดี๋ยวเราจะ ไปสำรวจเส้นทางในถ้ำนี้กัน เบื้องต้นผมก็เข้าไป กราบไหว้ไปขอพร องค์พระพุทธรูปนะซึ่ง องค์ปั้นสวยมาก ดูเก่าดูขลังนะ เนี่ยวัดใหญ่นะ มีศาลาการเปรียญมีกุฏิแล้วก็มีพื้นที่วัดที่ เงียบสงบดีแล้วก็เวิร์กตรงนี้น่ามาถ่ายรูปมากเลย ผมว่ามันดู คลาสสิกดีอะ เนี่ยเป็นโพรงลงเข้าไปเลยนะ ดูธรรมชาติดี <laughs> ตรงนี้ก็ยี่มาแขวนไว้นะ เอาละเดี๋ยวเราไปดูในพื้นที่ในถ้ำกันดีกว่า วันนี้มาก็ถือว่าเป็นช่วงเย็นมากแล้วนะ บรรยากาศเลยดูเงียบๆหน่อย นี่นะ องค์หลวงปู่ดำ อย่างดีหน่อยนะที่นี่ไม่มีลิงมารบกวน เลยพอที่จะมาสำรวจได้อย่างสบายใจหน่อย นี่นะแล้วก็เส้นทางเนี่ยพอเข้ามาก็มันจะเชื่อมต่อ ฝั่งนี้ตอนแรกผมเข้าใจว่ามันน่าจะเปิดเข้ามาได้นะ หรือเปล่า ไม่ได้ละ เขาล็อกปิดไว้ โอเคเดี๋ยวเรามาดูในพื้นที่ถ้ำกันบริเวณปากทางเข้าถ้ำเป็นถ้ำที่ อย่างที่กล่าวนะถ้ำเล็กๆแต่ว่าทางเข้านี่ก็ดูขลังละ มีการสร้าง เป็น บ่อน้ำ พญานาค ซึ่งเป็นจุดที่มีความเชื่อนะสำหรับใครที่มีความเชื่อก็ มากราบไหว้มาขอพรได้ แล้วก็ไล่ลำดับไปก็จะเป็น พื้นที่ภายในถ้ำที่ เนี่ยตรงบริเวณนี้ที่ เมื่อกี้ ทะลุจากจุดแรกนะ สังเกตได้ว่าจะมีองค์พระตรงนี้อยู่ เมื่อกี้ถ้าเราเดินไปตรงจุดที่ผมว่ามันดูธรรมชาติดี ในถ้ำสะอาดนะมีการดูแลตลอดแล้วก็มีการเอา หลังคานี้สร้างไว้เข้าใจว่าน่าจะป้องกัน มูลค้างคาวมา อุจจาระใส่นะ แล้วก็เมื่อมาถึงในพื้นที่ถ้ำแล้วก็จะมี พระพุทธรูปอยู่ เรียงรายนะ ก็แล้วแต่กำลังศรัทธานะสำหรับใครที่อยากมาทำบุญก็มีหลายจุดเลยที่ให้มาร่วมทำบุญทั้งค่าน้ำค่าไฟรวมถึงทำบุญปางประจำวันเกิด แต่จุดไฮไลท์สำคัญครับนี่เลย ขออนุญาตนะครับ นี่นะหลวงปู่ดำ ถ้าตามชื่อเราจะเข้าใจว่าเป็น องค์สีดำนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าแต่ก่อนนะ องค์ท่านเป็นสีดำตามชื่อหรือเปล่า ขออนุญาตนะครับ เนี่ยองค์ปั้นท่านสวยมากปั้นได้แบบดูเก่าดูขลัง องค์นี้ก็ดูสวยนะ ด้านในก็จะมีเวิ้งถ้ำที่มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ซึ่ง โอ้ตรงนี้มีปู่ฤาษีอยู่นะ ก็เป็นหนึ่งในสถานที่ที่เหมาะกับการมา นั่งสมาธิ รูปปั้นตรงนี้ดูขลังมากเลย ส่วนพื้นที่โดยรอบนะก็ ถ้าที่ผมดูอย่างบริเวณตรงนี้ก็เหมือนจะ เป็นเส้นทางถ้ำที่มัน มีไปต่อแต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรนะ เข้าไปก็ตันแล้ว คือไม่ได้เป็นพื้นที่ถ้ำที่ซับซ้อนเลย มีบ่อน้ำอยู่ตรงนี้ แต่ก็ไม่มีอะไรที่เป็น จุดเด่นนะ ไม่แน่ใจว่าเขาสร้างมาตรงนี้ว่าต้องการทำเป็นสัญลักษณ์อะไรส่วนด้านในก็เนี่ยตามที่เห็นเลย เป็นถ้ำเล็กๆที่ตันแล้ว นี่นะบรรยากาศโดยรวมของ พื้นที่ถ้ำซึ่งวันนี้เรามา กราบไหว้ มาขอพรต่อ องค์ปั้นหลวงพ่อท่านนะ หลวงปูดำ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แห่ง วัดถ้ำเขากุญชรแห่งนี้นะครับผม ตรงนี้เหมือนกันนะฝั่งนี้ก็ ไม่มีอะไรที่เป็น พื้นที่ที่ซับซ้อนนะ แต่ว่าการเดินทางก็ง่ายครับอย่างที่กล่าวถ้าขับผ่านมาในเส้นทาง บริเวณอำเภอเมืองก็ลองเข้ามาแวะชมมา เที่ยวนะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับแนะนำเลยหนึ่งสถานที่ที่ต้องบอกว่า ปลีกวิเวกแล้วก็ ให้ความสงบดี สำหรับภารกิจลมๆนี้ก็ถือว่าครบถ้วนนะครับผมเพราะทุกที่มีเรื่องเล่ารอให้เรามาสำรวจ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็เข้าไปชมกับภารกิจอื่นๆภายในช่องคารวะได้นะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ